สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเมเมทาวีทำทานนะคะ กับรายการ Au Pair in America นะคะ ก็วันนี้จะมา เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ Au Pair นะคะ เผื่อว่าน้องๆคนไหนที่อยากจะมานะคะ หรือว่าพ่อแม่ กำลังคิดหนักอยู่นะคะ ว่าจะให้ลูกมาดีไหม ลูกก็อยากมา พ่อแม่ก็เป็นห่วงนะคะ อันนี้เข้าใจเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะ พ่อแม่ดิฉัน ท่านก็เป็นห่วงนะคะ ไม่อยากจะให้ไป ไกลเกินไปนะคะ ดิฉันก็ ขอบอกตรงๆเลยว่าแอบมานะคะ <laughs> พ่อ พ่อดิฉันเนี่ยตอนนั้นแม่ดิฉันเสียไปแล้วนะคะ ก่อนดิฉันจะมามาอเมริกา มีพี่สาวช่วยค่ะ ไม่ให้พ่อรู้นะคะ ถ้าพ่อรู้ กลัวท่านเป็นห่วงมากเกินไปนะคะ ก็แอบมา อยู่เป็นปีสองปีแล้วกว่าท่านจะรู้นะคะ ว่ามาอยู่อเมริกา <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ พ่อแม่ท่านไหนนะคะ เป็นห่วงลูกนะคะ ก็ ฟังกรณีของดิฉันเป็นกรณีศึกษาก็แล้วกันนะคะ เผื่อว่าจะทำให้สบายใจขึ้นมาบ้างนะคะ โครงการ Au Pair in America หรือว่าโครงการเลี้ยงเด็กนะคะ เป็นโครงการที่ เขาเรียกว่าอะไรอะบริษัทที่เมืองไทยแล้วก็บริษัทที่อเมริกาเขาต้อง พูดจานะคะ สื่อสารกันอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา ลูกหลานนะคะ หรือว่าเด็กๆเนี่ยไปติดต่อบริษัทที่เมืองไทย นะคะ ก็ต้องมีเอกสารรับรองนะคะว่าโครงการนี้มีจริงนะคะ ทั้งสองฝ่ายทั้งอเมริกาทั้งที่เมืองไทยเนี่ยเราเขาต้องดูแลเด็กนะคะ เป็นโครงการที่ ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะ เป็นโครงการที่ คิดว่าหน่วยงานรัฐหลายๆหน่วยงานนะคะ รู้จักโครงการนี้ค่อนข้างดีนะคะ อย่างที่ไปขอวีซ่า พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ กงสุลเขาก็จะรู้จักโครงการนี้ดีนะคะ แล้วก็เลือกเอาบริษัทที่ ดำเนินการมาแล้วหลายปีเป็นที่น่าเชื่อถือได้นะคะ ก็เลือกบริษัทให้มันดีๆก่อนก็แล้วกันนะคะ เป็น ขั้นตอนแรกนะคะ อย่างดิฉันตอนนั้นก็ไม่ได้รู้จักหรอกค่ะโครงการ Au Pair แต่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันเขาบอกเขาจะมาดิฉันก็ ไปสมัครกับเขาเลยนะคะ ก็ถือว่า เอ่อโชคดีที่เพื่อนของดิฉันเนี่ยเขาทำ ค้นคว้าข้อมูลมาแล้วนะคะ ว่าบริษัทที่เราจะมาเนี่ยเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือนะคะ ก็ยังไงถ้าลูกหลานนะคะของท่านอยากจะมาก็ให้พาพ่อแม่นะคะ ก็ไปรู้จักพนักงานในบริษัทนะคะ ไปคุยกันเลยนะคะ เผื่อว่าจะช่วยให้พ่อแม่สบายใจขึ้นนะคะ การเตรียมตัวสำหรับเด็กๆนะคะ ที่อยากจะมาโครงการ Au pair ก็เขาจะมีการเลี้ยงเด็กนะคะ ภาษาอังกฤษก็ฝึกมาหน่อยนึงนะคะ ตอนดิฉันมาภาษาอังกฤษก็ ดิฉันเรียนราชภัฏนะคะ ก็ได้เรียนภาษาอังกฤษมา แต่พอมาถึงที่เนี่ย ภาษาอังกฤษที่เรียนมาก็ ไม่ค่อยมีประโยชน์ <laughs> นะคะ เพราะว่าเราดิฉันเก่งแกรมมานะคะ พอมาถึงที่นี่เนี่ยมาเจอ สำเนียงฝรั่ง ที่แท้จริงนะคะ ก็คือว่า ฟังไม่ออกนะคะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะเรียนเก่งมากนะคะ ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะคะ วิชาภาษาอังกฤษของดิฉันตอนเรียนนะคะ ที่ราชภัฏแต่มาถึงที่นี่ปุ๊บ มันไม่ค่อยจะมีประโยชน์เลยนะคะ <laughs> เพราะว่าเราต้องฟังให้ออกนะคะ ก็ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ แล้วก็ เวลาเราอยู่กับครอบครัวเนี่ย เขาก็จะคอยช่วยเหลือเรานะคะ แล้วก็คอยดูคอยจำเอาว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ เด็กๆมานี่ก็ส่วนมากก็นะคะ เตรียมตัวมาเล่นกับ น้องๆนะคะ ที่เราจะมาเลี้ยง นะคะ ก็ ครอบครัวนะคะอาจจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ของเด็ก ฝรั่งนะคะเขาจะโทรไปสัมภาษณ์เรา จะโทรไปถามเราว่า เป็นยังไงบ้าง เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็เป็นการทดสอบเราด้วยแหละว่าภาษาอังกฤษเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ ตอนเขาโทรไปสัมภาษณ์ดิฉันเขาก็ดีนะคะ เขาพูดช้าๆ ก็ถือว่า พูดกันรู้เรื่องนะคะ ตอนมาอยู่กับเขาใหม่ๆเนี่ยดิฉันก็ฟังไม่ค่อยออกนะคะ เราก็เลยว่าต้องจำเอาว่า เออต้องทำยังไงบ้าง เด็กตื่นกี่โมงนะคะ กินข้าวกี่โมง ไปโรงเรียนวันไหนบ้าง นะคะ เราก็ค่อยค่อยๆจำไปนะคะ ว่าการใช้เครื่องซักผ้า การใช้เครื่องอบผ้า การใช้เครื่องล้างจาน อะไรอย่างนี้เขาสอนเราเราก็ใช้วิธีจำเอานะคะ มาถึงที่นี่แล้วเนี่ย พยายามทำตัว active นะคะ เพราะว่า เขาให้เรามาเลี้ยงเด็กมามาดูแลเด็กมาเล่นกับเขานะคะพยายามพาเขาออกไปเล่นข้างนอกนะคะเล่นหน้าบ้านเล่นอะไรก็ได้นะคะถ้า มีสนาม นะคะหน้าบ้านหรือหลังบ้านก็พาเด็กๆออกไปเล่นนะคะพยายามทำให้เขาทำกิจกรรมเยอะๆวาดรูปอ่านหนังสือให้เขาฟังนะคะให้เขาทำกิจกรรมนะคะจะเย็บปักถักร้อยอะไรก็สอนเขาไปให้หมด นะคะพยายามเล่นกับเด็กให้มากที่สุดนะคะอย่างนั้นน่ะพ่อแม่เขาจะชอบนะคะแล้วเอ่อ ความสะอาดนะคะเราต้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ รักษาความสะอาดนะคะของตัวเราแล้วก็ของเด็กๆนะคะเวลาเราเอ่อกินข้าวกินอะไรอย่างนี้เราก็พยายามที่จะ ล้างจานนะคะ เช็ดถูให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ของเด็กๆที่เราเลี้ยงเนี่ยก็ดูแลให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายนะคะส่วนมากก็ไปเล่นกับเด็กๆซะมากกว่าแล้วก็ เวลา เลือกครอบครัวเนี่ยต้องเลือกยังไงนะคะ ต้องเลือกยังไงมันก็แล้วแต่เรานะคะถ้าเราไม่วางสเปคของครอบครัวไว้มากเกินไปเราก็จะหาครอบครัวได้เร็วขึ้นนะคะอย่างตอนนั้นดิฉันเนี่ยก็ไม่ได้วาง สเปคว่าจะต้องเป็นเด็กอายุเท่านี้ นะคะกี่คนดิฉันไม่ได้ตั้งไว้นะคะก็เลย ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะมาถึงก็ ก็ต้อง ทำให้ได้นะคะ อพอมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยเขาจะมีพี่เลี้ยงนะคะ คอยดูแลเรา มาถึงหนึ่งอาทิตย์แรก พี่เลี้ยงเขาก็จะมา คุยกับเราที่บ้านเลยนะคะมาคุยกับเรามาคุยกับ host family นะคะมาคุยกับครอบครัวที่เราอยู่ด้วยว่าเออปรับตัวไปถึงไหนแล้วมีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขไหมอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เราก็จะเขาก็จะมีกิจกรรมให้เรานะคะ ระหว่างพี่เลี้ยงที่คอยดูแลเราตอนเรามาถึงที่นี่ถึงอเมริกาแล้วนะคะอาจจะมีเดือนละหนึ่งครั้งนะคะไป ไป meeting นะคะไปกินข้าวกับ au pair ที่มาจากประเทศอื่นๆนะคะแล้วก็ไปพูดคุยกันอะไรอย่างนี้ก็ไปสร้างเพื่อนใหม่นะคะสนุกมากสนุกจริงๆค่ะ คือตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบเจ็ดนะคะก็วัยรุ่นปลายๆ ก็ยังรักสนุกอยู่นะคะโอ้โห มีเพื่อนใหม่เยอะมากว่าเราทำงานเลี้ยงเด็กวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเสาร์อาทิตย์เราก็ได้หยุดนะคะเราก็จะไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ ทั้งๆที่ภาษาอังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้ดีนะคะตอนมาใหม่ๆแต่ แต่ความที่เรา เอ่อ ยังไงอะสนุกนะคะ รักสนุก เอ่อก็ไปเที่ยวไปอะไรกันก็นะคะ ภาษาอังกฤษเราก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเราพูดภาษาอังกฤษตลอดนะคะ เราไม่ได้ รู้จักคนไทยนะคะ เรามาอยู่กับฝรั่งมาอยู่กับ เพื่อนต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ช่วยให้เราพูดภาษาอังกฤษได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆที่มาเนี่ยไม่ต้องไปเครียดมากนะคะ เรื่องภาษาอังกฤษ พอมาถึงที่เนี่ยเราก็จะปรับตัวแล้วก็พัฒนาการเรียนภาษาอังกฤษของเราไปเองนะคะ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ย เลี้ยงเด็กเสร็จเราก็จะไปเรียนภาษานะคะ เขาก็จะมี กฎให้เราว่าเราต้องไปเรียนภาษากี่ชั่วโมงนะคะ ก็คือเราก็เรียนภาษาอังกฤษไปในตัวเลย ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องเครียดมากนะคะ มาเอาความสนุกเอา เอ่อ energy มานะคะ ที่เหลือเนี่ยเราก็มา ปรับตัวเอานะคะ แล้วก็ถ้าครอบครัวที่เรามาอยู่ด้วยนะคะเขา ยังไงอ่ะไม่ค่อยเข้ากับเราไม่ได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปคุยกับพี่เลี้ยงของเราว่าเราอยากจะเปลี่ยนครอบครัวได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครขับรถได้เนี่ยก็จะดีนะคะ แต่ถ้าขับไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาสอนเราที่นี่นะคะ แต่ว่าถ้าขับเป็นมาก็ก็ดีนะคะ แต่ว่าดิฉันอยู่กับ host family มาหนึ่งปีนะคะ ขับรถไม่ได้ <laughs> เขาก็ไม่ว่าอะไรนะคะ เวลาเรา เด็กๆไปโรงเรียนพ่อแม่เขาก็ไปส่งไปรับ พอมาถึงบ้าน เราก็เล่นกับเขาเราก็พาเขานั่งรถเข็นแล้วก็ พาเขาไปเดินเล่นอย่างเงี้ยพ่อแม่เขาชอบนะคะ พาลูกเขาออกไปเล่นเนี่ยพ่อแม่เขาชอบมาก แทนที่จะมานั่งดูทีวีทั้งวันอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้เอาพลังงานนะคะของวัยรุ่นมาให้เต็มที่นะคะ ไม่ต้องไปคิดมากเรื่องอื่นนะคะ แล้วพ่อแม่ก็ อย่าไปกลัวมากนะคะ ก็ เอาเบอร์โทรของ เอเจนต์ที่เมืองไทยแล้วก็เอาเบอร์โทรที่เอเจนต์ที่อเมริกาไว้ด้วยนะคะเพื่อจะได้สร้างความมั่นใจนะคะให้กับพ่อแม่นะคะสร้างความอุ่นใจให้กับพ่อแม่นะคะไม่ต้องกลัวมากนะคะ <laughs> รู้ว่าเอาที่อยู่ลูกว่าตอนที่ลูกมาอยู่อเมริกาแล้วเนี่ยลูกไปอยู่ที่ไหนอยู่กับใครนะคะเวลามีอะไรปุ๊บปั๊บเนี่ย คือเกิดอะไรขึ้น ก็โทรหาเลยนะคะ โทรหาพี่เลี้ยงเลยว่าลูกฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็โทรได้เลยนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้พ่อแม่นะคะ ก็มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะคะมาฝึกภาษาอังกฤษมา เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะเรียนรู้วัฒนธรรมฝรั่งกับวัฒนธรรมไทยนะคะมาดู บ้านเรือนเขาเป็นยังไงนะคะสภาพแวดล้อมเขาเป็นยังไงนะคะมาค่ะแนะนำเลยนะคะถ้าใครอยากจะมาไม่ต้องกลัวมากนะคะ <laughs> ก็ ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Au pair นะคะเกี่ยวกับ โครงการเลี้ยงเด็กนี้ก็ถามมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เผื่อเดี๋ยวดิฉันจะตอบได้นะคะ <laughs> ก็จะตอบให้นะคะ ก็สู้ๆ <laughs> นะคะ สู้ๆ มาได้แน่นอนค่ะ โครงการนี้รับประกันได้นะคะ ปลอดภัยด้วยนะคะ ก็เตรียมตัวมา เอ่ออย่างที่บอกนะคะ เอา energy มานะคะ เอาพลังงานมา เอาความสนุกสนานมานะคะ แค่นั้นเองค่ะ ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันใหม่นะคะ เรื่อง Au pair ในครั้งหน้านะคะ ว่าจะมีเรื่องอะไรมาพูดกันบ้างนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วย กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ